เฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา วี สามอีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สามไว้ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเกมไหน ไม่แตกเราจะบอกไว้ในนั้นหมดครับเพื่อให้ทุกคนได้ตามเกมที่แตกและเกมที่ไม่แตกเราก็จะเตือนกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นนะทุกคนมาครับเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตที่เฮียบอกนะครับก็เกมไหนแตกเราก็จะแคปลงประมาณนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ตาม ช่วงเวลา Lucky Time ของเกมนั้นทันนะครับส่วน เกมไหนไม่แตกเฮียก็จะบอกไว้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าง อ่ามาจองสองแปะวันนี้เล่นไม่ได้ตามเคยนะครับเฮียก็จะแจ้งไว้นะเนี่ยตรงของเมื่อของเมื่อวันก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่กำลังหากลุ่ม Lucky Time หรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เฮียนะสามารถ ตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคน <coughs> มาครับกลับมาอยู่กับ แปะของเรา จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีภาวะ V สามนั่นเองมาไม้ห้าพันเหมือนเดิม ก็ตอนนี้ แปะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอาราวจัดคือแดกยับนะไม่ใช่เอาเรื่องเอาราวในทางดีนะประเด็น โอ้ไม้แรกก็ตกดำอีกแล้วไม้ห้าพันเป็นอะไรครับช่วงนี้ตกดำบ่อยเกินนะ ไม้ห้าพันคือช่วงนี้ตกดำบ่อยมากนะ เองก็ใจเย็นๆหน่อยก็ได้เองอย่าเพิ่งตกดำได้ไหมไม้แรกหมุนทีเดียวตกดำให้ตายเถอะทุกคน ขอเปิดประเดิมไม้ ธรรมดาไม้คู่กายเฮียก่อนแล้วกันนะสิบสองคูณสิบสี่ป่ะ โอ้หน่วงอย่างนี้หน่วงอย่างนี้ข้างบนทำเรื่องอีกแล้วแน่ๆเลยว่ะเฮียว่าเออ โอ้โหเรียบร้อยไหม อย่าไปกลัวไปต่ออย่าไปกลัวเอ้า เอ้าโอเครอดละรอดแล้วรอดแล้วเออ ไปก่อนเลยสิบสองคูณสิบสี่อืม รอดอยู่เว้ยรอดอยู่เว้ย ปึ๊บโอ้ยแต่จ่ายหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับ เพื่อน ฮัลโหลเอ็งว่าวล้วนเลย เคไปก่อน อู้ หมุนหลบดำว่ายากแล้ว เจอไอ้แปะไม่จ่ายนี่ ยากกว่าทุกคน อู้ เพื่อน ไม้แรกว่าวล้วนอย่างนี้เลยเหรอเอากูขาดทุนเลยเหรอ เองก็จะเกินไปหน่อยแล้วอย่างเงี้ย เออ เกินไปจริง เกินไปจริงๆอันเนี้ยเกินไปจริงๆ ให้กูขาดทุนด้วย อ้าวโหหน่วงอย่างนี้เฮียว่าลางไม่ดีแล้วหน่วงอย่างนี้คือลางไม่ดีแน่นอนทุกคน เวรกรรมละกู เอ้ยเลยไปก่อน ไปต่อ อ่ามา โอเคยังนิ่งอยู่ยังยังนิ่งถือว่าใช้ได้อยู่ยังนิ่งถือว่าใช้ได้ไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อไปต่อไปต่อเออ ได้อีกได้อีกขอสองทีขอสองทีข้างบนอีกทีนึงอะ โอ้หน่วงอย่างนี้เรียบร้อยฮะ ทุกคน เอาเลยเอาเลยแดกอีกตามเคยหรือเปล่า โอ้ให้ตายเธอหมุนทีเดียวตกดำบ้านมึงเถอะแปะโอ้ไม้ห้าพันช่วงนี้เล่นไม่ได้เลยนะทุกคนนะ โอ้มันจะเกินไปเกินไปไหมบางที กลัวเหรอกลัวโดนแดกเยอะดิประเด็นน่ะ อืม เอาแล้วแม่งไหลข้างนอกเฉย เวรกรรมแล้วกูข้างในกูจะจ่ายให้กูไหมนะ อืมโอ้โห สิบคูณแปดกูก็ต้องไปคูณยี่สิบให้ได้มา โอ้ยหมุนทีเดียวก็ตกแล้วดำอ่ะไอ้เวทเอ้ย โอ้ยหัวร้อนเลยไม้ห้าพันไม่ได้เล่นจริงๆนะทุกคนนะวันช่วงนี้คือแบบไม้ห้าพันแทบไม่ได้แตะในการเล่นเลยครับ โอ้แทบจะไม่ได้เล่นกันเลยไม้ห้าพันเนี่ย ต้องเติมสักแสนไหมเพื่อน อ่ะกูถึงจะได้เล่นเนี่ยไม้ห้าพันกูเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ข้างในก็ไม่จ่ายข้างนอกก็ตกดำรัวตกดำอีกอืมจะเลื่อนมึงไอ้แปะ แดกจนอิ่มแดกจนอ้วน มา สองพันสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่เติมเพิ่มแล้วนะครับ คือไม่เติมเพิ่มแล้วนะพอแค่นี้ ไอ้เฮียว่าถ้าเฮียเติมเพิ่มหัวร้อนกว่าเดิมแน่นอน เติมเพิ่มมีหัวร้อนแน่นอนครับ มันจะไม่หยุดแค่เติมเพิ่มรอบเดียวแน่ๆนะ ต้องหักห้ามตัวเองไว้ก่อนนะครับช่วงนี้กำไรมาหลายเกมนะทุกคนปล่อยมันกินไปนะ กำไรมา สามสี่ เกมแล้วปล่อยมันกินไปเกมเดียวช่างมันเถอะโอเคพอเลิก พอเลิกไม่เล่นละ อย่างน้อยก็กำไรมา สองสาม เกมยังช่วยทดแทนได้นะครับ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวายไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมไอแปะของค่าย พี จี นั่นเองไม้ ห้าพัน ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับอย่าฝืนจะไปเล่นไม้ ห้าพัน เด็ดขาดนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น อ่ะมึงจะเข้า scatter ไปเนี่ย ฮัลโหลมาไหม โอเคไม่มาเจอกันทุกคนแล้วมึงจะได้รู้ดิเหรอมึงจะกูปิดคลิปไหมเนี่ย อ้าวเข้าจนได้ว่ะมาจนได้ว่ะเขามาจนได้ว่ะทุกคน หลายเจต่อให้มึง แตกนอกเฉย มาขอหมุนตันแล้วกันรอบเนี้ยมา scatter ฟรีดูดิหมุนตันได้หรือเปล่า มาดูกันนะครับ scatter ฟรีหมุนตันได้หรือเปล่า มาแปะมา คือมึงจะให้กูเล่นใช่ไหมกูคือกูปิดเฮียปิดคลิปไปแล้วนะ แต่มันให้เล่นโอเคไม่ได้เล่นแล้วเจอกัน